วันนี้เราจะพาไป ชมวัดสิงห์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อยู่คู่เมืองสามโคกมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วค่ะ ไปดูค่ะ
สว่างไสวโชติช่วงชัชวาล เปรียบเสมือนเป็นตะเกียงแห่งชีวิต
วัดสิงห์ค่ะ
ชีวิตของเราก็จะไม่ดับ ไม่มอดไม่ม้วย
ดูค่ะเห็นไหมคะ
เหมือนแสงไฟในตะเกียงที่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
สวยงามอ่ะ
บริเวณนี้จะเป็นอุโบสถเก่าแก่ค่ะ สร้างสมัยอยุธยาตอนกลาง มีการบูรณะครั้งใหญ่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ด้านใน จะมีหลวงพ่อพุทธรัตนมุนี เป็นพระประธานประจำทิศตะวันออก ประดิษฐานภายในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย รูปแบบศิลปะสมัยอยุธยา พร้อมด้วยพระอู่ทองรายล้อมรอบ
นี่เป็นวัดสมัย โบราณเลยนะคะเนี่ย สมัยอยุธยาใช่ไหมพี่ออสเมื่อกี้ที่อ่านเนาะ
นี่คือความงดงามของศิลปะในสมัยอยุธยาตอนกลางค่ะ ตรงนี้เป็นวิหารน้อย เป็นวิหารหลังเล็กก่อด้วยอิฐ เป็นอาคารทรงไทย ฐานวิหารมีลักษณะแอ่นโค้ง ท้องเรือสำเภามีลักษณะเป็นกึ่งมหาอุดค่ะ เนื่องจากยังมีช่องแสงเล็กด้านข้างโบสถ์ไม่ได้ปิดทึบแบบมหาอุดนะคะ ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธสิริมาแสน พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่สร้างจากศิลาทรายแดง ด้านหน้าพระประธานมีพระอัครสาวกยืนซ้ายขวา
เป็นเสมา อ๋อเป็น
ตรงนี้จะเป็นโกศพญากรายค่ะเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดสิงห์
น่าจะเป็นพระโกศนะคะ
เป็นศิลปะแบบมอญผสมไทย
วัดสิงห์ ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก
ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
เป็นวัดเก่าแก่ อยู่คู่เมืองสามโคกมาตั้งแต่สมัยอยุธยา
รวมเติมน้ำมันตะเกียง
ในแผ่นดินสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
น้ำมันตะเกียงบ่งบอกเอาไว้
โอ
ว่าชี้วิตของเราจะมีแต่ความสว่างไสวโชติช่วงชัชวาล เปรียบเสมือนเป็นตะเกียงแห่งชีวิต ชีวิตของเราก็จะไม่ดับ
กุฏิทรงตึก โกฏ
ไม่มอดไม่ม้วยเหมือนแสงไฟในตะเกียงที่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ นี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว เจดีย์ลายสาลาดินแล้วก็โกฏ
นั้นกราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
โกศ พญากราย
ร่วมเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อให้ชีวิตของเราสว่างไสว
แล้วก็ขึ้นทะเบียนวัดสิงห์
ทำการงานจะได้ก้าวหน้าทำการค้าจะได้ก้าวไกล
กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนวัดสิงห์เป็นโบราณสถาน
ทำอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จ
เมื่อวันที่ 1 กันยา 2535 ค่ะ
ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
ยังมีสถาปัตยกรรมที่หาชมยากแล้วในปัจจุบันก็คือวิหารโถงหรือศาลาดิน เป็นอาคารเปิดโล่งสี่เหลี่ยม มีเสาระเบียงเป็นเสาไม้กลมสีแดง ด้านในมีพระพุทธรูปหลวงพ่อโต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ประดิษฐานอยู่ค่ะ
อันนี้เป็นหลวงพ่อโตนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเพชรค่ะ หันหลังชนกันค่ะ มหัศจรรย์มากเลย
กราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธา
ค่ะนะคะว่าขอได้หนึ่งเรื่องค่ะ
กราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
หลวงพ่อโต วัดสิงห์
ทำบุญ ซื้อที่ดิน ถวายไว้ในส่วนพระพุทธศาสนา หรือที่ดินกล่าวเอาไว้ว่าเป็นบุญหนักทรัพย์ใหญ่ บุคคลใดได้สร้างที่ดินถวายไว้ให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ ต่อไปในภายภาคหน้า พระพุทธศาสนา
ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลวงพ่อเพชรค่ะ
หรือที่ดินกล่าวเอาไว้ว่าเป็นบุญหนักทรัพย์ใหญ่ บุคคลใดได้สร้างที่ดินถวายไว้ให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ ต่อไปในภายภาคหน้าบุคคลเหล่านั้น
พ่อเพชร
จะได้เป็นเศรษฐีที่นาจะได้เป็นราชาที่ไร่ จะได้มีที่อยู่ที่อาศัยเพราะสร้างที่ดินถวายไว้ในพระศาสนา
สวยๆทั้งนั้นเลย
กราบเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน ร่วมทำบุญ
เพื่อไปใส่ ทำบุญค่ะ
กราบเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดสิงห์เป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2535 เป็นวัดสวยแห่งหนึ่งของจังหวัดปทุมธานีนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ช่อง Sister Journey นะคะ สวัสดีค่ะ